บักบวบมันงามแฮงนี่ก็เก็บไปหลายรอบแล้วมันบ่ยายอ้วน
มาหอด เก็บไปกินเองเจ้าของ เจ็ดหน่วยหน่วยหน่วยบ่ตรงบ่ได้ใหญ่แห้งหน่วยเท่าๆนี่
มันเป็นตะปลูกเด้อครับเด้อพี่น้องแบบว่ามี มีหยังก็มีงาใหม่เนาะกิ่งใหม่งาใหม่มาปักเนาะครับเด้อปลูกคล้ายๆกับบักแตงนะครับ ปักลักไว้ข้างกล้องนี่แหละครับอาจจะปลูกเนาะเฮ็ดข้างไม้กายไม้กายกับพ่อบ่ต้องขึงเสือกแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ่าแมนอยู่
คือเฮานี่เนาะเฮาเอาไม้ไผ่เนาะ
เนาะ อันนี้ก็ไม้ไผ่นะครับนี่กายไว้ข้างเทิงนะครับวัสดุเขามีอย่างเนี้ยนั่นเป็นขุยมะพร้าวเด้อครับ
แม่นข้างในนี่เนาะ
ยังว่ายายอ้วนเปิดยายอ้วนเปิดเมืองเนี้ย
แมนค่ะ
อายุจังมือแล้วยายอ้วน
เจ็ดสิบเอ็ดมือค่ะวู
โอ้ย
สองมือ
อุ้ยเป็นตัวอย่างอุ้ยหลากหลากหลายแท้อืม
เบิ่งที่ล่ะ ลากเพื่อน มี
น้ำรดกับเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับเด้อ
แมนค่ะ
เอาจะได้มีกินอีกด้นๆนะครับอู้อายุเขาอีกด้นเด้อครับเด้อ
แมน
สังเกตเอาเลยว่าเขาดูแลเขาเรื่อยๆจนจนหยังก็ต้นเขาเริ่มแบบโทรมเนาะ
สิบสองกล่อง
โทรมแบบใบเริ่มเหี่ยวนะครับเหี่ยวแห้งไป
ใบเริ่มเหลือง
โอ้
นี่
บอกกวางบ่ได้เอากันไกลมานะครับเนี่ยดึงเอาได้บ่ฮึ
นี่ค่ะ
มันเก็บ
เออ
<laughs> มึงเคยเห็นบักบวบบ่
บ่เคยเห็นบักบวบเฮ้ยมันหลายโพด
เออมันดกเนาะ
เออมันดกเกิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่หน่วยน้อยๆหลายแฮง
มันมันมีเมนูอย่างเนี่ยนี่บักบวบเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
นอกเหนือจากผัดใส่ไข่นี่
แกงใส่ปลาดุก
เออ
อุ้ยแกงใส่ปลาดุก
เออ
แจวปน
แมน
ลวกแจว
ลวกแจว
เออ
เออ
เอาอย่างอีกลวกแจวต้มปลาดุก
เออ
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ผัดใส่หมู
แกงส้ม แกงส้มน้ำบ่เอ้ย
ผัดใส่หมู
แกงหน่อไม้
เออแกงทำไมแซ่บเด้
แกงเป๊ะอ่ะน่ะ
แม่นอยู่
เออ
สิใส่ผักหลายๆเป็นบ่
แมน
ทั้งเทิงนั่นทั้งเทิงมีบ่
ใส่ มันเอาบ่ถึงแล
พูดพูด้แต่ว่ามันน้อยๆนึงบ่
ว เบากว้างตี
มันกายอยู่
อู้หลายแห่งเด้อครับเด้อ
มันหลายอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางดีกว่า
อุ้ย
พึ่งพึ่งสิเก็บไปได้นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาตะกร้าพี่
พี่พี่ หอยอ้วนต้นอยู่
ปนต้นปน
โอนต้นเอ็นเต้น
มันอีหยังเนาะเอาต้นเนี่ยติด
เบิ่ง
เพื่อนเห็นมาเฮาเก็บมวนเพิ่นก็อยากมวนนำเลยนั่นเบิ่งทรง
เบิ่งเบิ่งตั้งคนมาก็อยากเก็บน้ำเด้อ
เออ
โอ้ยเบิ่งต้นมันงามแฮงอีหลีแม่ก็งามเบิ่ง
โอ้ตัวนี้อยู่ในกินอยู่
งอ งอแง่งๆอยู่ เออ
ตั้งแต่ก็มีได้ครับนี่ อืม
นี่ดึงแบบจังซี่เลยนะบ้านนอกบ้านนอกแฮง
อ่า ดึงเลย
เว้ยมันหลายแห้งเลยนี่
อุ้ยอุ้ยเบิ่งเบิ่ง
เต็มอยู่
นี่ เบิ่งเบิ่งจิล่ะอุ้ยหน่วยงามแฮงอุ้ยเบิ่งยายอ้วนเก็บข้าวเดียวหนึง
ยังมาหมดอยู่
ว่า
ก็ได้หลายแด่
ได้ฟังเดียวได้นี่นั่นนั่นน่ะนั่น
ยัง ยังมา
บ่กว้างนั่นเอ
โอ้ย
อ
โอ้นี่
แม่น
เก็บกินซุมื้อได้นี่ ถ้าเขาบ่เอาไปเก็บขาย
มื้อนั้นเอาไปฝากยายกิโลหนึ่ง
ยายยายอ้วนนี่ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว ขายน้ำกินน้ำ
เอาเหลือเนาะเอาเหลือกินเท่ากับขาย
แม่น ใช่
นะครับ ง่ายเนาะ
เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ่ได้มาหดน้ำหน่อยก่อนบ่ได้มา
นี่
บ่ได้มาถางหญ้าหยังเลยปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆนี่
ปล่อยทิ้งไว้อีหลีเหรอ
อันนี้เขาปลูกเขาปลูกจากกองเนี่ย
ถ้า เขาปลูกสิบสอง
สิบสองกล่อง
สิบสองกล่อง
เออ
แมน
ถ้ามีกับพ่อได้กินแล้วในครอบครัว
เออ แม่น
แค่นี้ยังมาเหลือนะครับเหลือแบ่งปั้นเหลือไปขายนะครับ
เหลือค่ะ ใช่
ไปแจก ผู้ข้างบ้านเนาะ
อันผู้เพิ่นข้างบ้านเพิ่นก็เบื่อแล้วเด้เพิ่นน่ะเอาไปดูหลาย
เมื่อกี้
อันอยู่สวนนี่
เก็บบักบวบ
เออ
เก็บบวบแล้วจะได้ต้มป้าเลยบัดนี้
เออ
พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่
หาป้าที
จะได้จับป้าเลยนี่
เพิ่นย่างผ่านมาได้จังไดพุ่นเห็นบ่
เอออยู่ตรงกลางไหนกว้าง
เอามันอยู่ข้างบนบ่
แม่นเอาบ่ถึงดอกเด้อ
นี่นี่ตัวหนาเจ้าของนี่
เนี่ย
เอาหัวเนาะ
เออ
มันอ่อนอยู่
เออเก็บไปยาวแล้ว
มันบ่เห็น
หั่นเด้หั่นเด้
โอ้นี่
มันสูง ยายอ้วนเอาบ่ถึงดอก
นี่ เอาไว้มันใหญ่ก่อน
เออเอาไว้มันใหญ่
อุ้ยอุ้ยเบิ่ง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 
อุ้ย
เต็มกระตา
บ่แม่นป้าออกแล้วนี่
โอ้ยมันออกไปบ่ได้ดอกมันใหญ่นี่
จับ
หลง
ป้าก็จับนี่แหละครับ
เออ
ป้าก็จับอยู่นี่
ไว้นี่ละต้มใส่
ปุ่นป้าก็จับอยู่ตัวใหญ่แฮะ
ต้มใส่บวบนี่แหละ อันนี้เป็นกล่อง อ่ายี่สิบห้ากิโลนะครับพี่น้องอยากหูเนาะ
แมน เออ
กล่องกุ้งนี่บ่บ่บ่แนะนำนะครับเพราะว่านั่นจะหลากหลายแห้งนะ
อุ้ย
หากมันหลายแฮงเนาะ
หลากหลายแห้งครับหลากหลายแห้งน่าจะ กล่องกุ้งน่าจะบ่พอนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคแล้วแหละ
ก็ อืม ก็มีรุ่นถัดไปนะครับนี่รุ่นต่อเลยตัวนี้ก็
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล่องกล่องใหญ่
กล่องใหญ่แบบใหญ่นะครับ
เออ
กล่องใหญ่แห้ง
ก็สิได้กินเลยอุ้ยเพิ่นออกหน่วยแล้วตัวนะ
พุ่นออกหน่วยละพุ่นสองหน่วยละพุ่น
มีหน่วยแล้วตัวนั้น
เออ
ปะโถ
มีหอดมีดอกแล้วเด้อ
ปะโถปะโถ
อืม
ได้เดือนหนึ่งแล้วที่นี่
ของเขาดีจริง
เออ
เฮาก็สิมีกินไปเรื่อยๆหน่อยก่อนนะ
แม่นครับพอมันเริ่มรุ่นตัวนี้แก่ได้อายุ เอ่อเก้าสิบวันอย่างงี้เก้าสิบวันร้อยร้อยวันเนาะจังซี่ตัวนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบกินอีกตอนช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะ
นี่
หลายกำลังน้อยๆนะครับหลายยังบ่หลาย
ตัวนี้เฮาปลูกกับฟองน้ำเนาะ
เออใส่ฟองน้ำนะครับ
เออแต่ตัวนั้นเฮาปลูกกับขุยมะพร้าว
อืม
เฮาปลูกได้หมดซุอย่าง
อืมเพราะว่า
ปลูกแล้วแต่มัก
อืมเพราะว่ามันมีหน้าที่เหมือนกันก็คือไว้ยึดรากแค่นั้นเอง
เออ
ไว้ยึดรากในช่วงในช่วงต้นเล็กๆโอ้ได้อยู่อัน
ได้เลยยายอ้วนสิเอาไปขายแล้วเด้อ
หลายๆแล้ว พ่อแล้ววันนี้
เอาไปขายก็แจก
ผู้ใดอยากเฮ็ดตามนะครับก็เฮากับมีวิธี วิธีปลูกเนาะลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับวิธีปลูกเลื่อนหาในเพจหน้าเพจเลยนะครับเด้อหากหาคลิปวิดีโอบ่พอเนาะก็เดี๋ยวผมจะ
แมน ใช่
ก็ทักทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีปลูกเอ่อบวบเหลี่ยมนะครับในในกล่องโฟมเอาเองกับมีชุดปลูกพร้อมนะครับ อ่าใครสนใจกับพิมพ์สนใจได้เลยนะครับผมชุดปลูกบวบเหลี่ยมนะครับในกล่องโฟมนะครับ
ค่ะ